สวัสดีครับทุกคนโอ้โห วันนี้น้องชีตาพามาดูไดโนเสาร์เหรอครับโอ้อันนี้เป็นไดโนเสาร์อะไรครับเนี่ย
นี่ ไอ้เสา
แบบกางปีกได้ใช่ไหมเนี่ยมีปีกบินได้เหมือนอะไรเลยนี่ สวัสดีไดโนเสาร์
ป๊าป๊าตรงนู้น นี่ข้างหลังป๊าป๊า
นี่เอ้ยแต่ตรงนี้มีไข่ด้วยเห็นไหม
ป๊าป๊าข้างหลังป๊าป๊า
ไหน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 พาไปดูหน่อยสิไปเร็วน้องชีตานำไปเลยน้องชีตาจะพาไปดูไดโนเสาร์แล้วไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย let's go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  นี่เฮ้ยไหนน้องชีตาลองเข้าไปอยู่ข้างในสิ โอ้น้องชีตาจะเป็นลูกไดโนเสาร์แล้วดูสิ ไหนไหนลองทำหน้า <laughs> นี่มีลูกไดโนเสาร์น่ารักอยู่ตรงนี้ด้วย ลองจับมือทักทายสิ นี่ลูกไดโนเสาร์นะเฮ้ยตอนนั้นมีลูกไดโนเสาร์ยืน กันอยู่อะไปดูกันเร็ว
ป๊าป๊ามีที่หนึ่งอ่ะชีต้าเคยเจอมา สวยมาก
ไหนอยู่ไหนลองพาไปดูสิ
ป๊าป๊านี่ไหนตามต้ามา
ไหนไหนนี่เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนี่ลูกไดโนเสาร์4ตัว ไหนชีต้าลองมายืนตรงกลางสิเร็ว นี่ตัวบนกำลังร้องอยู่นะโหตัวเท่าชีต้าเลยสิชีต้าขอเข้าแก๊งด้วยได้เปล่า ฮะ
เดี๋ยวจะเอาให้ดูตรงเนี้ยเนี่ย
ไหนตรงไหนพาไปดูสิ
มันกินเนื้อมาก
อ๋อนี่มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย
ใหญ่มาก
มันใกล้จะฟักยัง
มีเขาด้วย
นี่ครับ
มีเขา
นี่อันนี้เรียกว่าไข่ไดโนเสาร์นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มีได้ไข่ไดโนเสาร์แตกด้วย
ไม่ใช่อันนี้
ไปสิไปสิ นี่ไดโนเสาร์ไข่แตกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย